อีกคนหนึ่งค่ะที่แสดงในละครเรื่องนี้ก็คือหญิงรฐาค่ะมารับบทเป็นหนึ่งในแก๊งคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการกลับมาร่วมงานกับทางช่อง 3 ในรอบ 3 ปีทีเดียวค่ะช่วงนี้เห็นสังเกตไหมคะว่าสวยออร่าเจ้าสาวจับเลยทีเดียว
ค่ะ นี
เธอก็บ่อกว่าเตรียมงานแต่งงานกับแฟนหนุ่มตุลเนี่ยไปได้บางส่วนแล้ว แล้วก็มีการเตรียมการไว้หลายแผนเพราะว่าต้องรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 ด้วย คาดว่าจะจัดงานได้ช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
ค่ะ
ไปถ่ายแบบเป็นถ่ายแบบชุดแต่งงานค่ะ แต่ว่าเราก็แบบเราก็กระเทยอะเนาะเวลาเราโพสต์เราก็จะแบบซ้อมแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบเป็นภาษาของเราอะไรเงี้ยมีคนถามหญิงเยอะมากว่าตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบตื่นเต้นหรืออะไร แต่ตอนเนี้ย ตื่นเต้นคือกลัวทำอะไรไม่ทันมากกว่า เพราะว่า list แขกก็ยังพี่ตุลตอนแรกเตือนพี่ตุลตลอดว่าแบบ list หรือยัง list ยังเขาบอกเขา list แล้วนะ ถามเราเรายังไม่ได้ list เลย <laughs> ส่วนชุดส่วนสถานที่เรื่องของการ งานเช้าชุดไทยอะไรเงี้ยเราเตรียมไว้แหละเอาแบบ new normal อ่ะแล้วเพราะก็ยังกังวลอยู่ว่าในงานจะมีคนกี่คนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องตามข่าวเรื่องโควิดด้วยค่ะเพราะว่าในเรื่องของการจัดงานสังสรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะมี limit ของเขาอยู่ ซึ่งช่วงของหญิงเนี่ยค่ะเถิบไปทางปลายปีแล้วก็น่าจะประมาณพฤษภามิถุนาน่าจะพอรู้ว่ามันได้กี่คนหรืออะไรยังไง เตรียมเผื่อถึงขั้นแบบถ้ามันยังเกิดมันมีระลอกใหม่ขึ้นมาจริงๆก็ต้องอาจจะต้องขยับไปอีกเดือน2เดือนด้วยซ้ำค่ะเรา ก็ห่วงเรื่องของสุขภาพของแขกที่จะมาด้วย
อืม
ค่ะแต่งงานช่วงนี้ต้องเตรียมแผนไว้เยอะๆนะ
ค่ะ
ใช
คะ
ค่ะ
่